อ้าว สวัสดีค่ะ พบกับนี่ตอนนี้ห้องคลับเฮาส์ของเรากำลังมีเด็กใหม่เพิ่มขึ้น อ่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ เชิญค่ะ แดน
คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยแต่เงียบมากเลยตั้งใจทำงานกันอยู่แน่ๆเลยนะคะ
เงียบมาก
ไปดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเต็มๆก่อน ดูเต็มๆก่อน
อ่ะดูดูก่อนดูบรรยากาศในห้องของเรานิดนึง
ไม่เห็นว่ะ
นะ ดู chic chic cool cool ดูสไตล์แบบว่า อ่า
บางมุมก็อาจจะดูแบบว่าเป็นเด็กใหม่สดใส บางมุมอาจจะดูแบบเป็นเฉาเฉาเหี่ยวเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า สาว หน้าไม่ยอมแต่งบ้างอะไรบ้าง
หน้าไม่แต่งเครื่องสำอางไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ศพหรือว่าคนหรือจ๊ะเนี่ย อันนี้คนแรกดีกว่า
อันนี้คือแต่งหน้าแล้วค่ะเป็นการแต่งเอฟเฟกต์ yeah
อันนี้แต่งหน้าแล้วเอฟเฟกต์อ่า อันนี้ค่ะพบกับ
ชื่อเจียมูนเอ้ยจูเมียวค่ะ
เอ้ย
อยู่ casting ซึ่งแบบว่าเป็นน้องใหม่ที่แบบว่าเพิ่งมาได้เดือนเดียวไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่เลย <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่อย่างเคร่งครัด ซึ่ง Facebook เอ้ย ไม่ใช่ค่ะเอ่ออีเมลนี่ก็คือทำอย่างสุดสุดโต่งความสามารถ รู้สึกว่าคอมนี่ก็ช้ากว่าตัวสมองสมองก็เบลอร์โอ้ยไปทางอื่นเลยค่ะ
อืม อ๋อ เดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งโอเคไหมฮะ
เชิญ
สนุกไหมฮะ
เดือนหนึ่งคือเลี้ยงแม่ได้เลี้ยงควายได้แม่ก็บอกภูมิใจแล้ว
อ๋อ
โอเค ขายปาล์มทั้งชีวิต โอเคแล้ว
โอเคนะคะ อ่า โอเคค่ะ ถ้างั้นเราไปต่อกันดีกว่านะคะ เอส สอง ค่ะ
ไม่ส
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ
ช่วงนี้ไปนะคะยุ่งทำ
casting ค่ะ
administrator
พูดอะไรหน่อยแล้ว อีมิงมึงมาช่วยน้องเขาหน่อย
อ่าค่ะ
วิววิววิว casting ใหม่ค่ะ
อ๋อ มานาน
มาจากที่ไหนเอ่ย
มานานยังคะ
อ่าเพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อนี่จบจากไหนคะ
อืมประมาณนั้นอ๋อจบจากนเรศวรค่ะ
อ๋อนเรศวรนะคะ
เขาจะทำภาคสี่ป่ะ
อ่าภาคสี
ไม่ใช่ฮะ
เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวฟาดงวงเลย
น้องไม่ทันมุก
อ่า
เดี๋ยวฟาดงวงเลย
ขออีกทีชื่อ
ชื่อนุ่นค่ะ
นุ่นนะคะ casting ค่ะ ค่ะ งั้นเราไปต่อเลยดีกว่า
มิงทำตัวเป็นพิธีกรดีๆหน่อย
อ่า นี่ค่ะ ยายของห้อง
ยายยายผ่านผ่านยายไปเลยค่ะเดี๋ยวยายมาคอมเมนต์ทีหลังค่ะผ่านยายไปเลยค่ะ
ยาย ยาย ยายของห้อง
ทุกคนต้องกราบสามครั้ง
เออ เราไปต่อดีกว่านะคะ โอ้ยตรงนี้เป็นโซน โซนโปรดิวเซอร์
แผนกกูแผนกกู
โปรดิวเซอร์ น่ารักอ่ะ อ่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
แอมแปร์ค่ะ
แอมแปนนะคะ อยู่อ่าโปรดิว
จบจากศิลปากรค่ะ
อ๋อจากจากศิลปากรเนาะ
ก็ทำ Assistant Producer ช่วยพี่ขวาง
อ๋อ
น้องเริ่มหน้าโทรมละ
มาช่วยพี่กวางนะคะ นี่ขนาดยังไม่มีงานหน้ายังส่งขนาดนี้ ถ้ามีงานนะคะ
มาวันแรกสวยมากนะคะ อยู่กับหน่วยเป็นแบบนี้นะคะ
มาวันแรกแต่งหน้าเต็มพอเริ่มเห็นพี่ๆหน้าสด
อ่า
เอาบ้างเรียนแบบ
แต่ก่อนพี่แต่ก่อนพี่ก็สวยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็หน้าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ขอดูตอนนี้
อ่า ต้องใช้แว่นปกปิดนิดนึง อย่าสังเกตค่ะ หน้าเหี้ยเฉยๆอ่ะ โอ้ยไปต่อดีกว่านะคะอ๋อแต่อันนี้เป็นอ่าน้องฝึกงาน
เฮ้ยข้างหลังมีตะกร้าผ้าด้วยนี่บ้านหรือห้องทำงาน
น้องฝึกงานน้องฝึกงานอันแนะนำตัวเลยจ้า
ห้องฝึกงาน
สวัสดีค่ะคาราเมลค่ะ
อ่ะอีกทีอีกทีอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
สวัสดีค่ะคาราเมลค่ะ จากศิลปากรค่ะ
อ๋อมาฝึกงานแผนกอะไรคะ
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะฝึกผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
อ๋ออ่า
มาช่วยพี่มิกพี่กิฟและพี่ยุ่งโอเค
หมอ อ่าขอให้ช่วยๆกันไป
คนต่อไปคนต่อไป
อ่าอันนี้ค่ะอันนี้โปรดิวเซอร์อีกคนนึงนะคะ
มีเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ
คนโปรดิวเซอร์อีกคนนึงนี่อะไรอย่างนี้นะคะแนะนำตัวเลยค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋ยค่ะ มาจากแม่โจ้เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อแบบว่า
มาฝึกเดือนหนึ่ง
ฝึกเดือนหนึ่ง
ทดลองงานทดลอง
ทดลองทดลอง
ทดลองงาน
งาน
ทดลองงาน
ทดลองงาน
เออเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเอง
อันนี้ก็ พิสูจน์เองเดือนหนึ่งนะคะ
พิสูจน์ตัวเอง
มิกพิสูจน์ตัวเองมากี่เดือนแล้วคะ
พิสูจน์มาประมาณเกือบเกือบสองปีได้
จะเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ
ก็ยังไม่รู้ผ่านโปรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันผ่านโปรตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ดีก็ผ่านโปรไปแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ
ต้องต้องแอบบอกพี่กรมพี่เฮียว่ามันว่างมันว่าง
เอ้ยไม่ว่างเลยอะไม่ว่างตอนนี้หา
มันว่าง
reference งาน
เดี๋ยวเราไปไปดูพี่ใหญ่ดีกว่า
อื่นๆพี่ใหญ่ของเราค่ะ
สวัสดี
อันนี้อาจจะไม่ใช่เขานะอาจจะเป็น mock up ที่หล่อขึ้นมา
เรียบร้อยน่ารักอะค่ะ
เพิ่งมาทำงานได้ประมาณสี่ห้าวันเองอะค่ะ
ดูปากก็รู้นะ
ดูอันนี้หน้าที่น้องทำอะไรที่นี่บ้างอะคะ
ก็แต่งหน้าแล้วก็กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยไปวันๆนะ
แล้วก็แอลผู้ชาย
อ๋อไม่ใช่
นี่ปากแบบว่าเป็นสีชมพูธรรมชาติเองนะคะ คือแบบเป็นคนมีเลือดฝาดดีอะไรอย่างเงี้ยเลือดลมดี
อ๋อ
และคิดว่าคิดว่าอยู่ที่นี่แบบออกกองทุกวันทุกวันสีปากมันจะซิดลงไปไหมคะ
ความดันดี คิดว่าไม่อะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ปากอย่างนี้จนแก่ คือเราก็คงจะเป็นอย่างเงี้ยไปจนแก่เหมือนกัน คงไม่คงคงไม่มีสิ่งไหนที่แบบมาทำร้ายเราได้อะค่ะณจุดนี้
ทำร้าย อยากจะให้ดูรูป behind สมัยก่อนจริงๆเลยนะคะเมื่อปีก่อนเพิ่งมานะคะก็
มันบอกว่ามันไม่เล่นว่ะ
แล้วต่อไปดีกว่าค่ะ
เอ้
สวัสดีค่ะชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะ
คนหนึ่ง
เรียกปลาดุกกุ๊กกิ๊กก็ได้นะคะ
ปลาดุกกุ๊กกิ๊กสั้นมากให้เรียกปลาดุก
ใช่
ปลาดุกกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊ก
อยู่ casting นะคะ
มาจากไหนปลาดุกกุ๊กกิ๊ก
แล้วก็มาทำได้แค่อาทิตย์เดียวเองฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อันนี้มาจากไหนจ๊ะ
ธรรมศาสตร์วารสารค่ะ
เด็กวารสารธรรมศาสตร์นะจ๊ะอีโย
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
งอีโย
เป็นหลานของยุ่งเป็นหลานของยุ่งโอเค
ง เออ
มา
ค่ะ
มิกคนไหนต่อคะมิก
และคนนี้คนสุดท้ายค่ะของห้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่า
เรา
ค่ะ ชื่อทิวลิปค่ะ อยู่ casting
อืมนะมาจากมาจากไหน
อ๋อ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานมากี่วันนะ
เอาใหม่พี่ให้ใหม่ก็ได้
เอาใหม่นะคะเอาใหม่คัดค่ะคัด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 
คัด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 อ่ะคัด
อ้าว
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อ่
สวัสดีค่ะ
นี่
ชื่อทิวลิปค่ะ อยู่ casting ตอนนี้ทำงานได้สามสี่วัน
สี่วันเนาะมาจากที่ไหนคะ
มีประสบการณ์
มาจากนิเทศมกรุงเทพค่ะ
นิเทศมกรุงอ้าวเด็กมกรุงเท
รุ่นน้องกู
พ
อ่ะต่อ
โอเคฝากตัวด้วย
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่า
โอเค ยังมีอีกสองคนค่ะมิกปะตามปะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ตายละ ตายแล้วไปดีกว่าค่ะ นอกจากจะในห้อง clubhouse นะคะยังมีทางห้อง casting ห้อง costume ด้านนี้อีกนะคะ
อยู่เฉยๆกันมันยังไม่โฟกัสเลย
อ้าว
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปูชนียบุคคลหน่อยข้างหลังวะ
อ้าว สวัสดีค่ะเอ้ยทางนี้นะคะมีปูชนียบุคคลของสถานที่ของเราอยู่ค่ะเฮียโต้งค่ะเฮ้
สวัสดีครับ มีอะไรครับ
ไม่
มีอะไรครับ
ฮะเฮียโต้งทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
เอ่อสิบสองเดือนครับ ประมาณสิบสองเดือน
สิบสองเดือนนี่คืออะไรคะตีหม้อ
ครับผม
โบนัสโบนัสโบนัส
โอ้แล้วสิบสองเดือน
ตีหม้อสิบสองเดือน
สิบสองปีครับสิบสองปีฮะ
สิบสองปีอะ
โหยดูขาวมากเลยว่ะมัน burn มัน burn
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นี่เข้าคอร์สนะคะเจ้าบ่าวแล้วอะไรอย่างนี้ทำผิวแทนบอกสิ
ขัดอยู่ครับ ขัดตีนครับขัดตีน
เออ
ขัดอะไรนะคะ
ขัดตีนครับ
ขัดตีนนะคะขัดตีนค่ะ
ตีขาวเลยอ่ะ
เราเราไปดูลูกน้องพี่โต้งกันก่อนนะ
เนี่ย อุ้ย
อันน่ะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จะให้สัมภาษณ์คนไหนอะรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเลย
เอาเลยสองคนเลย
มาค่ะ
ชิลมาก
อยู่ไทยค่ะขาใหญ่
handheld ที่นิ่งที่สุด อ่ะ
อ่า
พร้อมไหมพร้อมไหม
นี่นะคะนี่คือเมื่อกี้เราเปลี่ยนจากห้อง casting costume เราขึ้นมาห้อง art ก่อนเพราะว่าเจอพี่เขาก่อนนะคะแล้วขึ้นมาทางนี้แทนค่ะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสดีค่ะอันนี้ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะตอนนี้กำลังแนะนำพนักงานที่อยู่ใน Sky Exits กันอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอมุมเฟรม art art เลย มุมไหนดีวะ เท่ๆโต๊ะนี้นะฮะเอาครึ่งตัวมา
นี่นะคะโต๊ะนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว background เป็นหัวหน้ามึงด้วย
ค่ะ
เป็นพิธีกรอยู่ข้างๆด้วยอ่า
อ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อจอยค่ะ
ชื่อจอยนะคะทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ ใกล้จะครบปีแล้วค่ะ อีกไม่ไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ
โอ๊ยตายแล้วโอ้โห
ไอ้นะคะจอย
อยู่แค่จะครบปีแล้วมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ย
จอยพูดอีกทีนึง จอยจะครบปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เอ้ยดีใจด้วย
ย ดีใจด้วยนะคะอันนี้จากมาจากสถาบันไหนคะ
ค่ะ มาจากพระเจ้าเก้าลาดกระบังค่ะ
เฮ้ยสถาบันเดียวกันอ่ะ
ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงลิ้นไก่สั้นเหรอ
พระเจ้าเก้าลาดกระบังค่ะ
เอ๊ะน่ารักอ่ะสถาบันเนี้ย โอเคค่ะ
จอยมีอะไรฝากถึงน้องๆพนักงานใหม่ที่แบบเกิดมาเพื่อฆ่าจอยบ้าง
นี
สวย่ฆ่าจอยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเบาๆหน่อยทำงานอยู่ ทำงานพี่ทำงานอยู่น้อง
ที่ทำงานอยู่
เบาๆหน่อย
หัวหน้าทำงาน
เออ
มันเป็น reference ที่จะไปแปะ
ค่ะ
backdrop ของงานงานแต่ง
ใช่ครับใช่ใช่พี่ทำงานอยู่
เก๋ไก่เก๋ไก่
อ่ะมีอะไรจะฝากถึง
ฝากเลยค่ะ
ก็ ตั้งใจทำงานค่ะ อย่าคิดถึงแต่ตัวเองค่ะ
เอ้ยคุณคุณนะ
คิดถึงงานเยอะๆค่ะ
โอเคค่ะทำงานค่ะเอาไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ต่อดีกว่าอุ้ย
คนต่อไป
นะคะ อันนี้ก็พนักงานใหม่ของทีมอาร์ตเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่เออแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อันนี้กล้องนี้นะคะชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่ออุดมการครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ต
อ๋อค่ะ
ที่นี่เรียกว่าอู
อ๋อค่ะ ก็พี่อาร์ตพี่อูอุดมการณ์นะคะ ก็นี่พี่อูทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วคะ
เดือนที่สองแล้วครับ
โอ้ยเดือนที่สองแล้วนะคะ อันนี้พี่อูจบมาจากที่ไหนเอ่ย
จบมาจากจันทร์เกษมครับผม
อ๋อจันทร์เกษมเป็นไงบ้างคะ
หมูหมูกระทะอร่อยหมูกระทะอร่อย
เออเป็นไงบ้างคะ อยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็
เบิร์นอ่ะ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะคะอ๋อโอเคค่ะ ก็ขอให้อยู่นานๆกันไป ช่วยๆกันไปนะคะโอเคค่ะ
สู้สู้สู้ๆไป
ไปแล้วค่ะ เฮ้ย
ว่ากัน ว่ากันมา สินะ
ไปต่อค่ะ ตอนนี้เราไปที่
เดี๋ยวมันเบอร์ฟุ้งอยู่
นี่เราจะบุกไปถึงห้องเอวิดกันเลยหรือเปล่า
อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ตอนนี้คือ เหมือนกล้องจะพังแต่ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวไปนะ
เจอป่ะ เจอป่ะ
ไม่รู้
พี่ออยมาป่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ
อ่ะสวัสดีค่ะพี่เกม
อ้าว
ทำอะไรกันอ่ะ
อัดวิดีโอไม่อยากจะเชื่อว่างานที่ผ่านมาพี่เกมจะทำให้ด้วยใจ เป็นของขวัญปีใหม่ของ Sky Exit ที่
ใช่
นอกจากจะ
ไม่คิดตังค์
นอกจากจะให้แว่นแล้วยังทำงานฟรีให้
ไม่คิดตังค์
แว่นกูด้วยแว่นกูอยู่ไหน
อีกอ่ะ
แว่นกูอยู่ไหนถามพี่ออยอีกทีนึง
แว่นกูอยู่ไหนฝากถามพี่ออยด้วยนะครับ
อันนี้ทำอะไรคะพี่
ทำงานเนี่ยครับ
โอ้ยเหมือนข่มขู่เรานิด
ทำงาน พี่จะวางระเบิดให้ Sky หรืออะไรอย่างงี้ป่ะพี่
เนี่ยต่อวงจรอยู่เนี่ยฮะ
ประมาณนั้น
ต่อวงจรว่ะไป
ใกล้ ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยระเบิดตู้เย็นด้วยเนี่ยโอ้ย ไปค่ะ
ห้องลับ
แล้วเราก็ไปต่อเฮ้ โอ้ยห้องมืด
บรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไป
นี่คือห้องคลอด
ห้องคลอด
แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ นี่คือห้อง casting costume ค่ะ และ
และลูกแมวค่ะ
พูดได้แล้ว
ไหนวะลูกแมว
อันนี้ค่ะ
ไปเหยียบไหม
เอาเอาใครก่อนเนี่ย อันนี้ก่อนนะคะ ดูขยันตั้งใจทำงานขนาดนี้
ไหม
ป๊าบสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ๋ยค่ะ
อ๋อปุ๋ยเหรอคะ ปุ๋ยทำอยู่แผนกอะไรคะ
อยู่ costume ค่ะ
costume นะคะ เฮ้ย สวยอ่ะ
เออเขาต้มสวย
เฮ้ย อันนี้ทำงานมานานแค่ไหนแล้วคะปุ๋ย
เกือบหนึ่งเดือนค่ะ
เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
นี่แกเขียนคิ้วหรือคิ้วแกเป็นอย่างนี้วะ
เขียน
มีเขียนด้วย
อ๋อโอเค
อ่า ธรรมชาติ ธรรมชาติด้วย
อีกข้างหลังนี่เขาใครอ่ะข้างหลัง
ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ ก็คนที่ปากอมชมพูคนนั้นนะคะ
ใช่เหรอ
ฮะเลือดสาดเลือดสาด เออ
ไปคนสุดท้ายของคลิป อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
กุ๊กค่ะ
คุณกุ๊กนะคะ คุณกุ๊กอยู่
costume ค่ะ
costume นะคะ คุณกุ๊กนี่ทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ สามเดือนแล้ววะ
เอ๊ะกูจะรู้มั้งไหมคะ
จำไม่ได้
งานเยอะงานเยอะ
ประมาณสามเดือนงานเยอะ
แนะนำตัวอีกทีนึงมา
กุ๊กค่ะ
อ่าค่ะ กุ๊ก costume นะคะ
costume ค่ะ
มาจากไหนคะ มาจาก
สวนสุนันท์
สวนสุนันท์นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณมิก
นะคะ ตอนนี้เราก็บุกทะลวงแต่ห้อง Clubhouse ห้อง art แล้วก็ห้อง casting costume นะคะ
อย่าลืมสมาชิกสี่ตัวของเราค่ะ
โอ๊ยตายแล้วจบท้ายด้วยภาพ
ไปดูไปดู costume ใหม่กันปะผู้ช่วย costume ไปแนะนำหน่อย
ไปค่ะผู้ช่วย costume
นี่อีตัวแม่
ผู้ช่วย costume อ่ะ
นี่แหละอีตัวแม่ อีภาระ
อันนี้ผู้ช่วยหนึ่ง
ชื่อจริงชื่อภาระชื่อเล่นชื่อแม่แมว
ผู้ช่วยหนึ่งจ้า
ผู้ช่วยหนึ่ง ผู้ช่วยหนึ่งจ้ะ
สีจัดอะจ้าอุ้ยดูดิ
อันนี้ผู้ช่วยสองสามและสี่
เฮ้
มิโอ How are you doing?
อ่ะปิดท้ายคลิป
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องคอยดูกันต่อไป
ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ว่าใครจะอยู่หรือไป เพราะที่นี่คือ The Sky คนฟ้าคว้าดาว